สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอ่าถือว่าเป็นเกมที่แบบภาพสวยมากแล้วก็เล่นมันดีเหมือนกันนะ เออทำเป็นเล่นไป ก็ล่าสุดเนี่ยเพลินไม่เพลินก็คือผมอะดันจบ episode หนึ่งไปแล้วครับทุกคนนี่เลย ก็ตอนนี้กำลังขึ้น episode สองเพิ่งจะมีเวลาดันต่อ เดี๋ยวก็ไปลุยกันนะครับ จากที่ดันด่านแรกของ episode สองไปเนี่ย รู้สึกว่ามันโคตรตึงมืออะเออ เลยต้องมีการแป๊บเลเวลของคุกกี้มา อ่ะเดี๋ยวก่อนกลับไปที่ตัวละครนะครับ หลายคนเนี่ยถามว่าตัวไหนเก่งบ้าง เอาตามตรงนะ ผมก็ไปหาข้อมูลมา ที่น่าสนใจจะมีอ่าตัวที่เป็นตัวตู้ rate อย่างโซดานะครับ แล้วก็ดาร์กช็อกนี่เก่งอ่ะซอสพริกเก่งข้าวลายเก่งนะครับ หลักๆจะประมาณนี้ ส่วนตัวอื่น ถามว่าเก่งไหม บางตัวก็พอใช้งานได้ แต่ว่าถ้าจะเลือกปั้นเนี่ย ปั้นตัวที่แนะนำไปเมื่อกี้ก่อนนะครับ นี่เราได้เจ้านี่มาก็เลยเออใช้ไปจนตอนเนี้ยเลเวลอยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะตันที่ สามสิบ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวรอดูของเราครบเนอะ แล้วก็พวกชุดต่างๆ ก็มีการแอบสุ่มไปบ้างแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ผมตั้งใจจะไปดันด่านต่อแล้วก็ทำภารกิจเปิดตัวละครนะครับ เนี่ยโหมดต่างๆเต็มเลย เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใครที่เล่นเนี่ยรบกวน add มาหาผมทีนะครับ ชื่อนี้เลย Glock Kingdom นะ เออชื่อเดียวกับชื่อในเกมอื่นนะครับ ก็ add มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ะใครที่เล่นเกมนี้เนอะอ่ะไปลุยกันดีกว่า ส่วนกิลอ่ะน้องๆเนี่ยถามว่าจะสร้างไหมผมพูดตามตรงเลย ไม่มีเวลาดูแลจริงๆว่ะ <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคน หลายเกมจัดก็คงจะไปอาศัยคนอื่นเขาอยู่นะ เออเอาตามตรงเลย แต่ถ้ามีไฟจริงๆอาจจะทำก็ได้ คือผมอะไม่ค่อยถนัดเกมที่มันต้องกดเล่นแบบนี้ตลอดนะ อืมก็อาจจะไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ แต่ก็พอเข้าใจฟังก์ชันเบื้องต้นแล้วนะครับอ่ะดังนั้นก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปถ้าข้อมูลอะไรผิดไปเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เนี่ยมันจะต้องกดตลอดซึ่งผมอัดคลิปอะบางทีเสียงมันอาจจะดังแล้วก็เข้าไปในปุ่มนะครับ ก็เลย เออปิดเสียงเกมไป ไม่เป็นไร อ้าวอ๋อคิดว่าร่วง นี่ เดี๋ยวป่าไปตัวข้างล่างก่อน ปุ๊บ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 หรือบางทีมันสามารถใช้ตัวที่เป็นตัวโจมตีระยะไกลเนี่ยสามารถอัด damage ใส่ได้เลยเหมือนกันนะ แต่ว่าซอสพริกผมมันเลเวลสูงไงการปราบก็จะค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับ อ่าเนี่ย อืมบึมบึมอ้าวอย่าหล่นนะโอ้ยเกือบหล่น อ่าโอเค ตรงนี้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปดันกันต่อเลยอ้าวร่วง <laughs> ไม่ทันขาดคำอืมโอ้มันเฟี้ยงใส่เรา มันเฟี้ยงใส่เราปุ๊บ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  ulti ก็จะมี skill ที่รุนแรงนะครับสำหรับซอสพริกอุ้ยกดผิด แต่ว่าผมอะ คือตอนนี้กำลังอยากได้ตัวที่เป็น Dark Choc อยู่ คือชอบ skill มากเห็นคนอื่นเขาเล่นนะเออมันสวยงามดีว่ะซอสพริกถามว่าเก่งไหมเก่งนะ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากเปิดให้ได้ Dark Choc นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการสุ่มกัน อุ้ย ไอตัวเนี้ยเวลากดเท้าใช่ไหมมันมันเหมือนว่ามันจะเด้งไปต่อครับ ตัวฮิวก่อนเอามาฮิวก่อนปุ๊บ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 รับของเออหวานเจี๊ยบฮิวก่อนอ่าเลือดเราเพิ่มมาประมาณหนึ่งแล้วครับ ulti ไปปุ๊บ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 เอ้ยไอไอท่าของของอ่าเชอรี่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันน่ารักดีอ่ะเชอรี่ท่ามันน่ารักแล้วก็รุนแรงมากครับทุกคนเวลาเป็นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร barrier ระเบิดโอ้โหโดนโคตรหลายตัว เลือดเหรอไม่เอาอะไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับมันมีเวลาจำกัด ด่าน มันก็มีภารกิจบอกนะทุกคนพยายามอ่านภารกิจจะได้ไม่ต้องเปลืองเนื้อกลับมาเก็บด่านเก่าๆใช่ไหมเออรอบแรกผมก็ดันจนแบบดันจนมันฝืนนะไม่กล้าปั้นตัวละครไงเนี่ยทีนี้เราก็อ่าน quest ก่อนพอเราเริ่มรู้แล้วว่าตัวไหนมันเก่งเราก็ปั้นตัวนั้นนะครับ อ่าอะไรอะ up level รถไฟหืมโอเคพยายามเก็บเพชรแล้วก็ทำภารกิจอยู่นะครับนี่ภารกิจอยู่ที่ตรงนี้ มันจะมี quest เด้งมาหรือเปล่า อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนนะครับโอ้ค่อนข้างจะงงฟังก์ชันนี่ไง อ่าโอเคครับได้เพชรมาอีกห้าสิบแล้วก็ตรงนี้เป็นเคลียร์ rank สี่ใช่ไหมโอเคได้มาแล้วผ่านไปแล้วนะครับผมแอบเคลียร์มาก่อนหน้านี้แล้วต่อมามีคุกกี้เลเวลยี่สิบขึ้นไปสองตัวเนี่ยเราพยายามอ่านตรงนี้แล้วก็ทำมันเป็นหลักก่อนเลยยี่สิบสองตัวเหรอวะคือไม่อยากปั้นแบบสเปซสปะดังนั้น เรามีตั๋วสุ่มไหมเผื่อได้เลยไงเผื่อได้พวกไอโซดาดักอะไรก็ว่าไปจะได้ไม่ต้องเปลืองหลายรอบเออปั้นแบบไหนแล้วต้องเป็นการวางแผนนะครับทุกคนทุกเกมเลยพยายามหาข้อมูลก่อนนี่ก็หามาได้เบื้องต้น เนี่ยมันเหมือนจะมีการันตีนะเหลือแปดสิบครั้งจะได้ epic ที่เลือกแน่นอนนะครับก็ถ้าให้สุ่มอ่ะผมจะสุ่มตู้ อ้าวตู้ทำไมไม่มันไม่เหมือนเดิมวะ <laughs> เออไม่เป็นไรถ้าจะสุ่มอ่ะจะเน้นตู้นี้ก่อนของโซดานะครับอ่ะไม่เป็นไร quest นี้เดี๋ยวรอได้เพชรนะครับรอได้เพชรจนครบก่อนก็ค่อยมาทำกันที่หลังเราจะข้ามไป quest อื่นก่อนละกันนะครับนี่นะมันจะมี quest ของเขานะครับ อันนี้เชิญเพื่อนด้วยเชิญเพื่อนจะได้เพชรมา รับอ๋อมีรางวัลตรงนี้เอ้ยเลเวลเลเวลเลเวลจริงตัวฮิวมันก็น่าปั้นเหมือนกันนะเพราะว่ามันมันก็สำคัญต่อทีมอะเออเราปั้นไว้ดีไหม ปั้นไปยี่สิบไว้ก่อนไหม ไอ้เจ้าตัวนั้นนะครับแต่กลัวปั้นเสร็จแล้วไปเปิดได้ Dark Choc อะไรพวกนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นเลยก็ได้นะครับมันจะได้เสร็จ quest นี้ไป ไม่รู้ว่าจะพอ โอ้ไม่ถึงยี่สิบว่ะ ได้แค่สิบ สิบเจ็ดนะครับ อ่ะใช้ไปก่อน ได้แค่เลเวลสิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้มันก็น่าจะฮิวแรงมากขึ้น ไม่รู้ว่าเหมือนกับภาค Kingdom หรือเปล่า อ่ะไปต่อกัน เราจะทำ quest ลงด่าน ข้ามขั้นไปก่อนเลยมันสามารถข้ามขั้นได้นะ แล้วพอไปถึง quest นั้นอะเมื่อผ่านอันที่เรายังไม่ผ่านละ quest นั้นอะสมมติว่ามันถึงด่านที่กำหนดแล้ว เราจะสามารถได้รับของทันทีนะครับ อ่าในเรื่องเราจะข้ามเลย กดไม่รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ย พอเล่นเกมแนวนี้แล้วเราอัดคลิปอะเสียงมันจะค่อนข้างดังเข้าไปด้วยไง ผมเลยต้องปิดเสียงตัวเกมครับ อุ้ยมาดิมาดิเออ ปุ๊บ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  เนี่ย ulti อันเนี้ยผมงงว่ะมันมันทำอะไรได้บ้างวะ เออ มันก็จะมีหลอดแต่ก็ตีเร็วขึ้น ตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเลือดเราเองก็จะลดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะกลับมาเด้งนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ลูกข่าง อ๋อ คิดว่า monster อุตส่าห์ไปฟันโดเฮ้ย ต้องหลบนะครับ โอ้โชงโง่ไปทีหนึ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนละ อะไรอ่ะมันเราทำอะไรอ่ะ ตรงนี้ไปไง ต้องรอเขาลงมาใช่ไหมอ่ะพุ่งดิครับก็คงต้องพุ่งดิ โอ้ย ลืมไปว่า มันพุ่งแล้วมันจะไอ้นั่นนะครับ ทุกคนมันจะ โอ้ยเกือบเกือบเกือบแต่ quest ไม่เสร็จ ไอ้ซอสพริกอะมันพุ่งแล้วมันจะปักหมุดเอาไว้เว้ย พอปักหมุดเอาไว้ปุ๊บมันจะ วิ่งต่อทันทีไม่ได้ ไม่งั้นมันจะกลับมาที่เดิม อันนี้คืออะไรอะ ตุ๊กตาอะไรอะ ฟันได้ไหมอะ ฟันไม่ได้นะครับ ไปต่อ ปุ๊บมาแล้ว ulti ครับปั๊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 บมึงโดนกูปั๊บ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 อือก็ถามว่าเล่นชิวๆได้ไหม ผมก็กะจะเล่นชิวๆครับทุกคนพยายามแบบไม่เร่งไม่รีบ เหมือนภาค Kingdom สมัยก่อนจะเร่งรีบมากเว้ยจนเราเนี่ยข้ามมาหลายๆอย่างไปไม่ได้เสพตัวเกมอันนี้ผมจะพยายามเสพตัวเกมให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้นะครับ อืม พยายามแบบเก็บทุกอย่างที่มันน่าสนใจเนอะ เราจะได้รู้เออเกมมันไปในทิศทางนี้นะครับ นี่สำหรับใครที่ลืม quest ตอนไอ้นั่นนะครับ ตอนเข้าเกมก็สามารถกดได้แล้วเราก็มาอ่านทีหลังเนี่ย ผมต้องห้ามได้รับความเสียหายจากใบพัดนะไม่งั้นไม่ได้นะครับทุกคนไม่งั้น quest ไม่ผ่าน <laughs> อือไปทางไหนต่อ โอ้เนี่ยมันจะมีของซ่อนบางด่านนะครับ มันจะมีหีบสมบัติอยู่เว้ยเราห้ามพลาดหีบสมบัตินะครับ ห้ามพลาดเพราะว่าบางทีมันจะมี quest ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถผ่านได้เอามาดิมาดิเนี่ย damage ของซอสพริกคือมันมันเป็นวงกว้างนะครับ แล้วข้อดีเลยก็คือทำให้มันสามารถปราบเหล่า monster ได้ค่อนข้างจะไวมาก อืม โดนทีเดียวคือโดนเยอะเลยนะครับ โอ้เลือดก็ลดไปพอสมควรแล้วอ่ะเดี๋ยวฮิวแป๊บหนึ่งปึ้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 งไอตัวนี้ไม่รู้ skill อันเนี้ยไอ ไออันที่เป็นฐานของมันเมื่อกี้มันทำให้มันฮิวได้หรือเปล่านะครับ อืม ก็เล่นมายังไม่อ่าน skill เลยเอาตามตรงสารภาพเลย เล่นมาใช้ feel ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับ เออ ยังไม่อ่าน skill ใดทั้งสิ้นอ๋อ เสียวเสียว โอ้ตบซ้ายแล้วขวาโอ้ยกูโดนว่ะโอ้โอ้ยโดนอีกแล้วว่ะโอ้อะไรวะเนี่ย อืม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 หนีก่อนแล้วครับโอ้รอดตายแล้วเอาเลือดก่อนแล้วโอ้ โอ้โอ้มาดี ulti ไปไม่ใช่ ulti เป็น skill โอ้โอ้ยห้ามโดนใบพัด เราอย่าล้นเราอย่าล้นแป๊บนึงใจเย็นไอ้ก๊อกใจเย็นไอ้ก๊อกใจเย็น โอ้มารัวจัดแม่งมารัวจัด เอาพุ่งก่อนแล้วครับ ใครไม่พุ่งผมพุ่งก่อนแล้วครับอ่าตรงนี้มีของให้เก็บนะครับ อืมเนี่ย skill มัน ใน episode สองอ่ะสำหรับบางคนมันตึงมือนะแต่ว่าพอเล่นซอสพริกปุ๊บสัมผัสได้ว่า damage มันแรงจริงถ้าเทียบกับตัวพวกไอตัวแรอะไรพวกเนี้ยเออซอสพริกมันแรงกว่าชัดเจนนะครับก็เลยปั้นมา หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยน้องๆในในกิลผมก็มีเล่นเหมือนกันหลายคนนะเออก็บอกว่าซอสพริกหน้าปั้นครับพี่ตัวนี้ดีครับน้องเขามีเวลาดันมากกว่าเราไงผมเพิ่งจะว่างช่วงนี้เออ แต่ว่าตอนเช้าก็เล่นไปบ้างแล้วนะครับนี่ฝ่าไปก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบด่านมันไม่ได้กำหนดเวลาใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่ว่าเลือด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 ก็แอบจะหนักหน่วงเหมือนกันนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อะไรอันเนี้ย มันอ๋ออ๋อมันมีไอ้นี่นะครับ แต่ภาพมองยากเหมือนกันนะบางมุมนะครับบางมุมมองยากแต่ส่วนตัวผมว่าสวยดีอ่ะก็จบด่านนี้เป็นที่เรียบร้อยใครที่เลเวลต่ำกว่ายี่สิบอ่ะพูดตามตรงด่านพวกนี้ตึงมือเอาจริงๆนะตึงมือครับ พยายาม up level ตัวละครที่มันเป็น meta ก่อนอ่ะ meta ก็อย่างที่บอกนะครับมีประมาณสี่ตัวที่มันเจ๋งๆส่วนตัวอื่นเนี้ยอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้บางคนเขาก็ แอบจะมียังไงอะตัวมีเทคนิคแตกต่างกันออกไปนะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่มันได้รับความนิยมแล้วเราก็เอามาทดลองใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ level up ได้ยังเอ่ย เลเวลอ่ะ up ได้หนึ่งเลเวลนะครับเป็นเลเวลสิบเก้าแล้วอีกหนึ่งเลเวลเนี่ยมันจะอ่าได้ quest level ยี่สิบสองตัวแล้วเราก็สามารถดันด่านต่อได้ชิวๆนะครับเยลลี่เนื้อเหมือนกันเลยฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็คือการซื้อเนื้อทั่วๆไปแต่ผมกะว่าจะลองอ่าเก็บเพชรให้มากที่สุดก่อนไม่ต่ายมั่วครับเพราะว่าต่ายมั่วเนี่ยเปลืองเพชรสำคัญมากกับเกมนี้นะถ้าเรายังไม่ได้ตัวโซดาเนี่ยพยายามอย่าเพิ่งใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับ ตัวตู้ raid ส่วนใหญ่เก่งทุกเกมครับทุกคนดังนั้นพยายามดัน อือหือโอ้โหลึกเหมือนกันนึกว่าอาจต้องฝ่าไปนะครับ อือหือกี่ชั้นวะเนี่ยเออชอบตรงที่ว่ามันเป็นการแบบผจญภัยแนวเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่ามันมีการปรับฟังก์ชันให้แบบกระโดดได้อะไรได้พวกนี้ผมมองว่ามันจะมันกว่านี้นะผมเล่นเกมแนวนี้ก็จริงแต่จะเป็นเกมแนวที่แบบมันกระโดดได้มากกว่าก็เลยทำให้ ชินโอเนี่ยโลนโน โดนหนักเลยโอ้ย โอ้หล่นอีกแยะมันต้องกะจังหวะนี่ว่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งปุ๊บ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 โอ้ยากมากครับยากมาก ใครใครโอ้มีหมุนมีหมุนตลบด้วยนะพุ่งเดี๋ยวพุ่งพุ่งไปดิ โอ้ยลืมไปมัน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 พุ่งแล้วมันดึงกลับอะผมไม่ชินตัวซอสพริกจริงเพิ่งจะได้มาไม่นานเออต้องรอเล่นให้เข้ามือไอ้อันนี้มันฮิวได้ใช่ไหมระหว่างทางเราฮิวไปสิอืมยังไม่เจอหรอ monster เราก็ฮิวไปนะครับ ปึ๊บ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 โอ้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 ยติดอะไรวะโอ้ ติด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 เออโอ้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 หลอกหลอกแม่งโคตรเกรียนอะด่านนี้ยากมากครับต้องใช้สติอย่างสูงเลยโอ้โอ้โอ้โดนแล้วนั่นไงไปทางไหนอะอ๋อไปทางนี้นะครับคิดว่าเดินต่อไม่ได้เอา เอา คือแบบนั่นไงกูโดนอีกแยะแต่ quest ไม่เสร็จหรอก อ่ะฮิวก่อน แต่ด่านนี้ไม่มี monster นะแต่ว่ายากมากทุกคนยากจริงปุ๊บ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 ไอตัวเนี้ยอา damage การตีธรรมดาผมมองว่าแรงใช้ได้นะเอออาจจะ อาจจะชินมือหรือว่าเลเวลมันสูงกว่าตัวอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าตีธรรมดาเนี่ยเออตีตีแบบเข้าเนื้อดีแต่ว่า มันไม่ใช่ตัว damage หลักนะครับมันเป็นตัวคล้ายๆตัว heal ทรงประมาณนี้ครับ อ่ะลองลองเอาพวกไอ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 เชอรี่มาเฟี้ยงนี้ เคลี้ยงใส่ถังได้ไหมเฮ้ยเคลี้ยงได้ปะไม่ได้นะครับ เคลี้ยงไม่ได้นะครับ ปึ๊บ โอ้ โอ้ เออเราไปเล่นไป โอ้นี่ครับมันมันก็มีประโยชน์เหมือนกันด้วยว่า ตัวตีไกลเกมนี้ผมมองว่าน่าเล่นนะครับหลายๆตัวน่าใช้อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อน บึ้มไหมปุ๊บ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 โอ้ยหลายเทียมทานอะไรวะ ไม่ได้ ข้างล่างมีอะไร ทำไมมันไม่เคลื่อนนะ ทุกคน ทำไมมันไม่เคลื่อน ไม่เป็นไรครับเราอย่าสนใจอ่ะขึ้นเลยก็ตัดจบได้เลยนะครับ มันไร้เทียมทานก็ถือว่าตะลุยด่านมานะ episode สองเนี่ยอืมอูด่านนี้ค่อนข้างจะยากมากไปจนถึงอ้าว ก่อนหนูอะไรอะหนูโจเหรอเฮ้ยไม่ผ่านอีก quest นึงว่ะแต่ไม่เป็นไรช่างมันค่อยไปเก็บนะครับ พยายามเก็บเนื้อไว้ใช้ในตอนที่มันจำเป็นเนาะเรามีห้าสิบกว่าอันไหนเสร็จบ้างเอ่ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะตราปั๊มนะครับ epic เหรอเฮ้ยใช้ epic สิติดตั้งเลย ของรางวัลเรายังไม่ได้เพิ่มเลยเนี่ยรอตั๋วตั๋วต้องดันต่อนะครับไปสองขีดหกต่อ โหต้องเคลียร์ภายในสองนาทีครับเคลียร์โดยไม่ตายสักครั้งอ่ะมา จุดวัดนะครับว่าเราจะไหวแค่ไหน โอเคต้องทำเวลา ผมยังไม่ชินซอสพริกสักทีเนี่ยเวลาการทำเวลาคือแบบมันต้องอันนั้นนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอือหือมามึง มาดิครับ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 ปุ๊บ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 โอ้ยถือว่า damage ก็แรงนะพอเลเวลสูงนะซอสพริกแม่งมาเหนือจัด ไม่เปิดกล่องมั่วนะครับขอแค่จบก่อนสองนาทีใช่ไหม แล้วไปทางไหนต่อเนี่ยอ๋อลงมานี่เหรอ อุ้ยข้างบนเราลืมเก็บของช่างมัน ปุ๊บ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 เอาแล้วครับ ulti ชุดใหญ่ผมมาแล้วครับฟันโคตรเร็วปุ๊บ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 เรียบร้อยนะครับทุกคนไปต่อเลยปุ๊บ มาแล้ว มามาดีโอ้โหโคตรแรงอะ <laughs> แรงจัดแรงจริง อืมก็ถือว่ามันใช้ได้ครับ ใครแบบแนวเดิมๆเบื่อๆเนี่ยลองเปลี่ยนแนวดูเว้ยเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นอ่าโดดไปเหรียญช่างมันเราต้องทำเวลานะก่อนสองนาทีใช่ไหม เฮ้ยหรือมันยังไม่เสร็จวะ ปึ๊บ มันทันเวลาไหมเนี่ย โอ้เนี่ยซอสพริกมันจะมีความแบบ ยังไงอะ มาเล่นยากตรงจังหวะพุ่งอะต้องจำ skill ดีๆเว้ยพอดีผมมาจำไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะโอ้ยผ่านพอดีสามดาวนะครับอ่าได้ตั๋วมาแล้ว เลเวลยี่สิบน่าจะอัพได้นะทุกคนไอ้เจ้าตัวที่เป็นตัวฮิวนะครับอ่ะหวังว่าเราจะอัพได้โอเคก็ถือว่า หลายๆอย่างเนี่ยคืบหน้าได้พอสมควรสำหรับการเล่นของผมนะครับอ่ะได้ตั๋วมา โอเคเก็บรางวัลไปเรื่อยก่อน เฮ้ย รับดิครับรับก่อนแหละ แซด เอ็กซ์ ที เอช เนี่ยคนไทยใช่ไหม เออคนไทยเรารับกันอย่างไวเลยแต่ใครไม่เล่นจริงจังหรือว่าลองเล่นแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยผมมองว่าไม่ต้อง add มาก็ได้ขอคนที่เล่นจริงจังอ่ะเออทุกๆเกมเลยนะผมเก็บไปนั่งรับที่หลังนะครับ อ่าทีนี้ทีนี้ quest ยี่สิบยังไม่เสร็จใช่ไหมแต่ขอดูไอเช็คชื่อหน่อยสิ เราอยากสุ่มคุกกี้แล้วว่าเดี๋ยวด่านพอก่อนละกันคลิปมันค่อนข้างจะนานแล้วเดี๋ยวไปอันนั้นทีหลังสุ่มตรงไหนวะนี่เหรอเราได้ตั๋วมาใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้ยแต่ว่าถ้าสุ่มเป็นโลเนี่ยมันจะคุ้มกว่า คุ้มกว่าสุ่มทีละครั้งนะครับ มีตั๋วอะไรมาใช่ไหมนี่ไงสิบเจ็ดตั๋วว่ะทุกคนการสุ่มเหลือแปดสิบครั้งจะการันตี epic แน่นอนเอาไหมตู้นี้เอาไหมอ่าเราสุ่มได้สิบเจ็ดครั้งนะครับมา ลุ้นกัน Dark Shock Dark Shock ขอ Dark Shock ครับ มาหน่อย เฮ้ย cutscene สวยมากขอดูหน่อยนะ มันเป็นรถไฟอ่ะทุกคน มันมีเหมือนแบบ Kingdom ไหมที่บอกว่า เอ้ย อันนี้ออกมาตาหวานอะไรแบบนี้มันจะเกลือภาคนี้มันมีไหมวะ อืม ใครใครแบบมีแนวทางในการดูบอกมาได้นะ ตัวอะไรอ่ะ เชอรี่เหรอ common นะครับ อ่ะเชอรี่เกมนี้เป็น common เหรอวะ อ๋อ หมาป่าเป็น rare นะครับทุกคน มันข้าม cutscene อ๋อ โอเค เกรดก็จะไม่ได้ตรงกับภาคเก่า อ๋อ อ่ะ เหลืออีกเจ็ดครั้งนะครับ อือหือ เอ้ย อีกทีนึง ขอเด็ดเด็ดโอ้ ไม่เด็ดเลยวะกลิบ อย่ากลิบดิ เออ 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 <laughs> อ่า โอเคครับทุกคน ก็เหลืออีก quest หนึ่งผมก็จะสามารถผ่านไปได้เรื่อยๆนะ แนะนำพยายามอย่าปั้นมั่วเว้ย เออ ดูก่อนว่า meta มันเป็นตัวไหน ค่อยๆพยายามหาตัวละครตัวนั้นแล้วก็ปั้นทีเดียวครับ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรซ้ำซาก ส่วนโค้ดต่างๆ หรือว่าอ่าของแจกเนี่ยผมไม่รู้ว่าดูยังไงครับ ใครมีนะคอมเมนต์บอกวิธีบอกอะไร แชร์เรื่องราวให้กับคนอื่นนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ